อ้าวที่นี่มาถึงคำว่าหน้าที่หน้าที่ หน้าที่การงานนั่นแหละ ภาษาคนก็การหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคือหน้าที่ คำว่าหน้าที่คือการหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในภาษาคน แต่ในภาษาธรรม หน้าที่หมายถึงสิ่งที่พัฒนาชีวิตให้เต็มเต็มเต็มจนบรรลุนิพพาน หน้าที่คือสิ่งที่จะ ทำให้บรรลุนิพพาน ไม่ใช่เพียงแต่หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันวันหนึ่ง ดูให้ดีว่าหน้าที่นะคือผู้ช่วยโดยแท้จริง หน้าที่นะ ควรจะถือว่าเป็นพระเจ้าในภาษาธรรม เพราะทำแล้วทำหน้าที่แล้วช่วยให้รอดมันช่วยให้รอด คำว่าหน้าที่หน้าที่คิดดู ชาวบ้านถือความหมายอย่างหนึ่ง ทางธรรมะสูงสุดถือความหมายอีกอย่าง คือสิ่งที่ช่วยให้รอดช่วยให้สูงให้ วัฒนาการขึ้นไปจนถึงสุดยอดคือนิพพาน